ประธานกปอพช.ได้ร่อนจดหมายเปิดผนึกถึงบิ๊กโจ๊กโดยตรงเลยครับ นะก่อนจะนั่งหัวโต๊ะแก้ไขปัญหาเกาะหลีเป๊ะ เรื่องของตำรวจครับวันนี้ ยังมีหลากหลายและก็ยังไม่จบนะครับ มีเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับบิ๊กโจ๊กโดยตรงนะ นั่นก็คือนะครับ ในวันนี้ประธานกปอพช.ได้ร่อนจดหมายเปิดผนึกถึงบิ๊กโจ๊กโดยตรงเลยครับ นะก่อนจะนั่งหัวโต๊ะแก้ไขปัญหาเกาะหลีเป๊ะ นะครับยันชาติพันธุ์ชาวเล อูลกา นะครับ คือเจ้าดินแดนตัวจริงนะมันมีข้อพิพาทในเกาะหลีเป๊ะอยู่นะครับแต่ว่ากำนันท่านหนึ่งเนี่ย ทำการแทนแทบทุกเรื่องรวมถึงกรรมสิทธิ์ในที่ดินที่อยู่อาศัย เจ้าหน้าที่รัฐยุคปัจจุบันได้แต่อ้างกฎหมายละเลยประวัติศาสตร์ว่าใครอยู่ที่นี่มาก่อนใครเป็น เจ้าของพื้นที่ตัวจริง นะครับเพราะงั้นกฎหมายฉบับนี้ที่เปิดผนึกมาจากประธานคณะกรรมการประสานงานองค์การพัฒนาเอกชนที่เขียนมาถึงบิ๊กโจ๊กสุรเชษฐ์หักพานมีเนื้อความมีเนื้อหาเกี่ยวกับปัญหาข้อพิพาทในพื้นที่การท่องเที่ยวซึ่งเม็ดเงินมหาศาลว่าอย่างไรบ้าง นะครับแล้วมันจะช่วยแก้ปัญหาอะไรได้บ้างนะครับลองฟังเนื้อหาด้านในจดหมายดูครับนายสมบูรณ์คำแหงประธานคณะกรรมการประสานงาน องค์กรพัฒนาเอกชนหรือกบอพช.ได้เขียนจดหมายเปิดผนึกถึงบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.กรณีแก้ปัญหาเกาะหลีเป๊ะมีเนื้อหาดังนี้ เมื่อทราบข่าวว่ารัฐบาลจะแต่งตั้งท่านเป็นประธานคณะกรรมการแก้ไขปัญหาที่ดินบนเกาะหลีเป๊ะ ผมในฐานะคนจังหวัดสตูลที่ติดตามเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องจึงขอสื่อสารถึงท่านผ่านช่องทางนี้ทั้งที่ไม่มั่นใจว่าท่านและคณะจะสามารถแก้ปัญหาที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนบนเกาะแห่งนี้ได้จริงแค่ไหน ด้วยเพราะเป็นปัญหาที่ถูกสะสมมายาวนานแต่อย่างไรก็ตามคงต้องให้โอกาสท่านได้แสดงฝีมืออย่างเต็มที่ อาจจะด้วยเชิงชั้นการทำงานของท่านในยุคปัจจุบันที่มีความโดดเด่นอย่างชัดเจน ทั้งยังเป็นคนได้รับความไว้วางใจทางการเมืองรองนายกประวิตรมอบหมายงานสำคัญให้ท่านตลอดเรื่อยมา ผมจึงขอให้สถานการณ์นะครับสภาพสถานการณ์และข้อเสนอเบื้องต้น นะครับว่าต้นตอมันเป็นอย่างไร เรื่องราวบนเกาะหลีเป๊ะเป็นอย่างไรเพื่อให้ท่านได้ทราบก่อนพอสังเขป จากการสนับสนุนการท่องเที่ยวอย่างไร้ทิศทางของจังหวัดสตูลในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาโดยหวังให้เกิดประโยชน์ต่อเศรษฐกิจของประชาชนในพื้นที่ กับประเทศชาติโดยรวมและมุ่งเน้นการสร้างรายได้ผลประโยชน์เพียงด้านเดียวนั้นวันนี้ได้กลายเป็นแรงส่งนะครับด้านมืดให้เกิดกลุ่มทุนสีเทาอีกแล้วครับเกิดกลุ่มทุนสีเทาอีกแล้วที่เห็นช่องทางผลประโยชน์จากการซื้อขายที่ดินเชื่อมโยงกับอิทธิพลภายในและภายนอก นะครับเข้ามาแย่งยึดที่ดินในเกาะแทบจะทุกหย่อมย่านกันแล้วจนไม่เหลือแม้กระทั่งที่อยู่ของกลุ่มชาติพันธุ์ดั้งเดิมที่อยู่กันมานานนับร้อยปี นี่ก็คือต้นเหตุของปัญหาต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันที่เกาะหลีเป๊ะครับ คือเกาะนี้เขาสวยจริงๆนะฮะแล้วก็ ปีหนึ่งเปิดการท่องเที่ยวครั้งหนึ่งแล้วก็มีชาติพันธุ์ที่เขาอยู่กันมานมนานแล้วนะครับตอนหลังพอเป็นเศรษฐกิจก็แน่นอนแล้วครับเขาบอกว่าเริ่มมีกลุ่มทุนสีเทาเริ่มมากว้านซื้อที่ดินมาหา มามีนอมินีทำนองนี้ครับ จนมาถึงยุคที่กำนันท่านหนึ่งที่ถูกส่งตัวเข้าไปดูแลปกครองหลีเป๊ะ ได้เป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการเข้าไปจัดการเรื่องกรรมสิทธิ์ที่ดินแทนชาวบ้านในขณะนั้น ด้วยความไม่รู้ไม่เข้าใจหนังสือภาษาทางกฎหมายของรัฐไทยประกอบกับความห่างไกลของพื้นที่ ก็เลยไว้วางใจกำนันคนนั้นครับในการทำแทนพวกตนทุกเรื่องซึ่งรวมถึงกรรมสิทธิ์ที่ดิน ที่อยู่อาศัยของชาวเลทุกคน ด้วยความไม่รู้เท่าทันและนี่คือปฐมแห่งปัญหาปฐมฤกษ์แห่งปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน และถือเป็นจุดเริ่มต้นการเอารัดเอาเปรียบและการละเมิดสิทธิ์อย่างร้ายแรงในยุคนั้น ประวัติศาสตร์ดังกล่าวไม่ได้ถูกบันทึกเอาไว้ ทั้งที่คนดั้งเดิมมีการบอกเล่าเรื่องนี้ต่อกันเรื่อยมาและเป็นข้อมูลหนึ่งที่ลูกหลานชาวเลเนี่ยพยายามบอกเล่าให้หน่วยงานราชการได้รับทราบถึงข้อเท็จจริงแต่ก็ไร้ผล เจ้าหน้าที่รัฐปัจจุบันได้แต่อ้างความถูกต้องของกฎหมายและสิทธิของผู้ประกอบการท่องเที่ยวที่เข้ามาครอบครองผืนดินแปลงแล้วแปลงเล่าว่าเป็นสิทธิ์โดยชอบแต่กลับละเลยไม่สนใจประวัติศาสตร์ความจริงของการถูกปล้นชิงแผ่นดินของชาวเลเหล่านั้น ผมจึงอยากจะบอกท่านว่า นะ ไอ้ปรากฏปิดทางเข้าโรงเรียนที่เป็นข่าวในเวลานี้เป็นเพียงเศษเสี้ยวหนึ่งของปัญหาที่ดำรงอยู่เท่านั้นการอาศัยกระบวนการของกฎหมายที่กลุ่มทุนสามารถเข้าถึงได้มากกว่าโดยความไม่เท่าทันของชาวบ้านคือกลวิธีครับที่ทำกันอย่างเป็นขบวนการซึ่งก็มีเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยเป็นฟันเฟืองสำคัญอย่างไม่อาจปฏิเสธได้ และขบวนการใช้กฎหมายในลักษณะดังกล่าวได้กลายเป็นปัญหาเพิ่มขึ้นในจังหวัดสตูลที่กำลังรุกขึ้นมาบนชายฝั่งแผ่นดินใหญ่อย่างเช่นกรณีที่ดินริมหาดปากบาราครับ นะครับซึ่งเกิดขึ้นไม่ได้เลยคือปากบาราก็เป็นท่าเรือที่จังหวัดสตูลนะครับก่อนจะมาที่เกาะหลีเป๊ะเนี่ยก็จะต้องไปขึ้นเรือตรงนั้นแหละครับที่ปากบาราแล้วก็มาที่หลีเป๊ะได้ หลีเป๊ะก็มีปัญหาเรื่องที่ดินวันนี้ปากบารา ซึ่งก็เป็นผืนดินชายฝั่งในจังหวัดสตูลเนื้อที่ติดกับประเทศไทยเนี่ยนะครับชายฝั่งแห่งนี้เนี่ยก็กำลังมีปัญหา หากไม่มีพนักงานเจ้าหน้าที่ของรัฐเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยการใช้อำนาจที่เอื้อประโยชน์และหาประโยชน์จากการกระทำดังกล่าว นะครับมันยากที่จะเกิดขึ้นนะ เหตุการณ์ครั้งนี้จึงเป็นเหตุการณ์สำคัญนะครับที่ท่านได้แสดงฝีมือในการนำความจริงที่ถูกเบียดบังมานานนับ10 ปีให้ปรากฏต่อสังคมโดยรวมและถือเป็นการทวงสิทธิ์ครับให้พี่น้องชาวเลที่ถูกปล้นชิงไปอย่างยาวนานให้กลับคืนมา เพื่อให้เขาได้เป็นเจ้าถิ่นเจ้าดินแดนอย่างมีศักดิ์ศรีเสียทีหาใช่เป็นแค่ส่วนเกินของความเจริญ ในความหมายแห่งยุคสมัยที่กำลังบิดเบี้ยวเช่นนี้ผมเชื่อว่าท่านคงจะอ่านสถานการณ์ที่ผมได้เล่าไปเบื้องต้นได้ไม่ยากนะและพอจะได้สืบค้นข้อเท็จจริงที่มีอยู่ได้โดยง่ายจึงปฏิเสธไม่ได้ว่าหากท่านได้รับการแต่งตั้งจากรัฐบาลให้มาแก้ไขปัญหาเรื่องนี้จริงท่านก็จะถูกจับตาและถูกคาดหวังจากพวกเราชาวสตูลและคนไทยทั้งประเทศที่เฝ้าติดตามเรื่องนี้อยู่โดยปริยายครับ เรื่องที่ดินมันซับซ้อนเสมอนะครับ ท่านจะถูกจับตาครับ ซึ่งก็คงต้องให้กำลังใจท่านและคณะ ที่มาทำงานเบื้องต้น ให้สามารถใช้อำนาจหน้าที่ของท่านดำเนินการเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมาและไม่เกรงหน้าอินหน้าพรหมใดๆมิเช่นนั้นแล้วก็คงจะยากที่จะแก้ปัญหาได้จริงขณะเดียวกัน ก็มีคน นะครับคอยถมทับท่านเช่นเดียวกันหากไม่สามารถกระทำอะไรให้ดีขึ้นได้จริง นี่ด้วยรักและห่วงใยครับ จากคุณสมบูรณ์คำแหงประธานคณะกรรมการประสานงานองค์กรพัฒนาเอกชน 16 ธันวาคมครับลงวันนี้กป.อพช.ก็เป็นกลุ่มทุนเช่นเดียวกันที่มีปัญหาและเป็นทุนสีเทาที่เน้นย้ำไว้ ว่าได้ก่อให้เกิดปัญหา ในหลีเป๊ะและปากบาราล้วนเป็นกลุ่มทุน ที่มันแฝงมากับสีเทา ส่วนใครจะเทาใครจะขาวบ้างตรงนั้นเนี่ยค่อยไปตรวจสอบเพิ่มเติมเพราะยังไม่ได้ระบุว่าทุนแบบไหนเทาทุนแบบไหนขาวนะครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580